ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เสริมทั้งหัวและท้าย หกแข้งแมนยูจ้องกระชากตัวเดือนหน้า จากผลงานที่ปรากฏในซีซั่นนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดที่แมนยูไนเต็ดต้องเสริมความแข็งแกร่งอีกรอบ ต่อการลงบู๊ในครึ่งหลังของซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ว่าแต่ว่าพวกเขาสมควรเซ็นสัญญากับนักเตะคนไหนดีหนอ แมนยูไนเต็ดตกเป็นข่าวเตรียมจ่ายตลาดในเดือนหน้า แต่เหนืออื่นใดพวกเขาต้องใช้เงินให้คุ้มค่า อย่าให้เหมือนการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ซึ่งการหมดตัวไปกับอองเดโอนาน่า เมสันเมาท์และราสมุสฮอยลุน รวมทั้งการยืมโซฟิยานอัมราบัตและเซคิโอเรกิลอน กลับทำให้ทีมมีผลงานแย่กว่าซีซั่นก่อน กระทั่งพวกเขาเหลือฟุตบอลสองรายการให้ลงบู๊เท่านั้น สำหรับอัลไตบายินเดียเป็นเรื่องน่ายินดีแทนนายทวารทีมชาติตุรกีที่จะได้โชว์ฝีมือบ้างในเดือนหน้า หลังย้ายมาจากเฟเนบาเช่ แต่เอริค เทน ฮากไม่คิดส่งลงสนามเลยแม้แต่เกมเดียว เนื่องจากโอนาน่าจะผละไปเล่นให้แคเมรูนในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่น หลังผลาญเงินของสโมสรไปไม่น้อยในช่วงซัมเมอร์ เชื่อว่าผีแดงจะใช้จ่ายอย่างประหยัดในตลาดหน้าหนาว และนี่คือ หก นักเตะที่เทนฮากสมควรดึงไปเสริมทัพเพื่อพาทีมประสบความสำเร็จในบั้นปลาย ยูเซฟ เอนเนเซรีจากเซบียา แมนยูไนเต็ดมีท่าทีต้องการได้กองหน้ารายใหม่มาเพิ่มอีกรายเพื่อทดแทนอองโตนี่มาร์กซิยาวที่จ่อโดนลอยแพเนื่องจากผลงานยังไม่เอาอ่าวเช่นเดิม และไม่อาจเป็นที่พึ่งของทีมได้ในยามที่ผีแดงประสบกับปัญหาในการล่าตะข่ายทีมคู่แข่ง เท่านั้นไม่พอราสมุสฮอยลุนเจ้าของค่าตัว เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์เพิ่งยิงประตูในพรีเมียร์ลีกได้แค่ลูกเดียว หลังอยู่ในสนามนานถึง หนึ่งพันยี่สิบสี่ นาทีแม้ดาวยิงวัย ยี่สิบ ปีจะตะบันในเกมแชมเปี้ยนลีกได้ก่อนแล้ว แต่มันไม่ได้ช่วยทำให้แมนเต็ดทะลุเข้ารอบน็อกเอาท์ถ้วยหูใหญ่ ยิ่งไปกว่านั้นศูนย์หน้าทีมชาติเดนมาร์กยังถือว่าอ่อนด้อยประสบการณ์ใน ห้า ลีกใหญ่ของยุโรปด้วย เนื่องจากเป็นแค่ซีซั่นที่สองของเขาเท่านั้น หลังเจ้าตัวผ่านการลงเล่นในเซเรียอากับอาตาลันตามาแค่ซีซั่นเดียว ฉะนั้นแล้วเอนเนซีรีจึงน่าจะตอบโจทย์ข้อนี้ให้กับปีศาจแดงและโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมอสูรรู้พิษสงของหัวหอกทีมชาติโมร็อกโกเป็นอย่างดี เนื่องจากเขาเคยซัดสองประตูพาทีมเซบีย่าคว่ำแมนเต็ด สามต่อศูนย์ จนทำเอาทีมจากเมืองผู้ดีร่วงตกรอบถ้วยยูโรปาลีก ตลอด สี่ ปีที่ลงเล่นให้เซบีย่าเอนเนซิรีพังประตูไปแล้ว หกสิบสอง ลูก บวกกับเกมลาลิก้าในซีซั่นนี้อีก ห้า ลูก ซึ่งแน่นอนว่ามากกว่านักเตะแมนเต็ดทุกรายที่สอยตะข่ายได้ในเกมพรีเมียร์ลีกและแม้ซีซั่นนี้เซบีย่าจะหล่นไปอยู่ในโซนล่างของตาราง หลังขายนักเตะคีย์แมนออกไปหลายราย แต่ด้วยวัย ยี่สิบหก ปีเอนเนซิรีจึงยังอยู่ในวัยฉกรรจ์ แถมน่าจะมีค่าตัวย่อมเยาแค่ ยี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้น แซอูกีราซี่จากสตุตการ์ดศูนย์หน้าทีมชาติกินีไม่ต่างอะไรกับเอ็นเนซีรีเนื่องจากมีอายุแค่ ยี่สิบเจ็ด ปี แถมเฉลี่ยแล้วยิงประตูได้เฉลี่ยซีซั่นละ สิบ เม็ดตลอดอาชีพการค้าแข้ง กระทั่งล่าสุดเขาเปล่งประกายฟอร์มได้อย่างเจิดจรัสที่สุด โดยพังประตูในบุนเดสลีกาซีซั่นนี้ได้อย่างน่าฮือฮา สิบเจ็ด เม็ด เป็นรองแค่แฮร์รี่เคนรายเดียวเท่านั้น สตุตการ์ดเซ็นสัญญาซื้อขาดกีรัสซี่จากแรนส์เมื่อซัมเมอร์ก่อนในราคา แปด ล้านปอนด์หลังยืมเข้ามาใช้งาน และเชื่อว่ายินดีขายออกจากทีมหากได้ราคาที่น่าสนใจมากพอ แน่นอนว่าม้าขาวไม่หวังเสียนักเตะในช่วงกลางซีซั่นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เขาพาทีมรั้งอันดับ สาม ของตารางลีก และมีสิทธิ์คว้าโควต้าลงเล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกในรอบ สิบห้า ปี ฉะนั้นจึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าแมนยูไนเต็ดจำเป็นต้องยื่นข้อเสนอที่พวกเขาไม่อาจปฏิเสธได้ หากอยากได้เป้าหมายไปร่วมทัพในเดือนหน้า โยชัวเซิร์กซีจากโบโลญญา ดาวยิงดัตช์ใช้เวลา สี่ ปีกับทีมอะคาเดมี่ของไบเยิร์นมิวนิกก่อนได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของเสือใต้ในซีซั่น สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ และยิงได้ สี่ ประตู หลังถูกปล่อยให้ปาม่าและอันเดอร์เลสยืมไปใช้งาน เซิร์กซีสามารถเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองได้มากขึ้น กระทั่งได้ย้ายมาค้าเกือกกับโบโลญญาเป็นปีที่สอง โดยซีซั่นนี้เขายิงได้ เจ็ด ประตูในเซเรียอา อย่างไรก็ดีบาเยิร์นทำเงื่อนไขสามารถซื้อดาวยิงวัย ยี่สิบสอง ปีกลับมาได้ในราคา สิบเก้า ล้านปอนด์ตอนที่ขายเขาให้โบโลญญาในปี สองพันยี่สิบสอง แต่หากเทนฮากกระหายได้นักเตะร่วมชาติมาร่วมงานแมนเต็ดก็น่าจะโน้มน้าวให้ทีมในเมืองพิซซ่ายอมปล่อยตัวได้ในราคา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ มาร์เกฮีจากคริสตัลพาเลซ นอกจากหัวหอกแล้วแมนเต็ดตกเป็นข่าวสนใจมองหาเซนเตอร์ฮาฟเช่นกัน เนื่องจากเทนฮากปราศจากนักเตะที่ล้มเจ็บมากถึง สิบ ราย โดยมีแนวรับอยู่ในข่ายนี้ด้วยถึงขนาดสัปดาห์ก่อน เขาต้องเรียกใช้บริการวิลลี่ความบาล่า โดยการส่งดาวเตะวัย สิบเก้า ปีประเดิมสนามในทีมชุดใหญ่ แมตช์บุกไปแพ้เวสต์แฮม จากสถานการณ์ที่เป็นไปก่อให้เกิดเรื่องที่เกินความคาดหมาย เนื่องจากจอห์นนี่ อีแวนส์กลายเป็นกองหลังตัวหลักของทีมไปแล้ว แม้ผีแดงจะเสนอสัญญาระยะสั้นหนึ่งปีให้เขา หลังอดีตนักเตะสร้างความประทับใจให้กับนายใหญ่ดัชได้ในช่วงปรีซีซั่น ยิ่งไปกว่านั้นมีการลือกันว่าราฟาเอล วารานจะถูกโละออกจากโรงละครแห่งความฝัน ขณะที่แฮร์รี่แม็กไกวร์กำลังจะหมดสัญญาในซัมเมอร์นี้ ชื่อของเกฮีจึงผุดขึ้นมาโยงกับผีแดง ถึงขณะนี้กองหลังทีมอินซีผงาดฟ้าสร้างชื่อเป็นหนึ่งในนักเตะที่น่าจับตามองในพรีเมียร์ลีก อีกทั้งในสองซีซั่นที่ผ่านมา เขาพลาดการลงสนามในเกมลีกแค่สองนัดเท่านั้น แถมซีซั่นก่อนเจ้าตัวยังเป็นกัปตันทีมอายุน้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกด้วย หลังได้รับปลอกแขนในวัย ยี่สิบสอง ปี ไม่เพียงจะมีคุณสมบัติเป็นผู้นำ หากแต่เกฮีโตเกินวัยและมีคุณภาพในการเล่นกับบอล เขาจึงไม่มีค่าตัวที่ย่อมเยาแน่ ด้วยเชื่อว่าคริสตัลพาเลซหวังรับทรัพย์อย่างน้อย ห้าสิบ ล้านปอนด์ และน่าจะยินดีปล่อยนักเตะในช่วงซัมเมอร์มากกว่าเดือนหน้า เนื่องจากทีมเมืองกรุงหล่นมาอยู่ในโซนอันตรายที่เสี่ยงต่อการตกชั้น จารัด แบรนเวตจากเอเวอร์ตัน แบรนเวตแจ้งเกิดกับเอเวอร์ตันได้อย่างน่าประทับใจในซีซั่นนี้หลังถูกฉุดมาจากทีมคาวไลน์ในปี สองพันยี่สิบ แล้วถูกปล่อยให้แบล็กเบิร์นกับ พี เอส วี ไฮโฮเฟนยืมไปลงบู๊ก่อน กระทั่งเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแมนเต็ดติดต่อขอคว้าเข้ามาร่วมทีม แต่ทีมทอฟฟี่สีน้ำเงินปฏิเสธก่อนต่อสัญญาใหม่ให้กับนักเตะในเดือนตุลาคม ด้วยเหตุนี้สื่อจึงระบุว่าเอเวอร์ตันตั้งค่าตัวเขาสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์และไม่คิดปล่อยตัวจนกว่าจะถึงช่วงซัมเมอร์เป็นอย่างเร็วที่สุด แต่หากปีศาจแดงสนใจดาวรุ่งอังกฤษวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจริง ก็น่าจะต่อรองค่าตัวนักเตะได้ เอ็ดมอนด์ แทปโซบาจากเลเวอร์คูเซนสตาร์ทีมชาติบูกินาฟาโซถือเป็นหนึ่งในกองหลังชั้นดีของบุนเดสลีกาตลอด สี่ ซีซั่นที่ผ่านมา โดยในซีซั่นนี้เขาพลาดการลงเล่นให้ทีมห้างยาจ่าฝูงลีกเมืองไส้กรอก ภายใต้การคุมทีมของชาบี้อลอนโซแค่ สอง เกมเท่านั้น ในวัย ยี่สิบสี่ ปีดาวเตะแอฟริกันขึ้นชื่อในด้านทักษะการเล่นกับบอลและหาญกล้าที่จะสร้างเกมรุกจากแดนหลัง ซึ่งเป็นสิ่งที่เทนฮากโปรดปราน เนื่องจากนักเตะผีแดงไม่อาจมอบสิ่งนี้ให้กับเขาได้ มีการเผยว่าปีศาจแดงทาบทามแท็บโซบาเมื่อช่วงซัมเมอร์ด้วย แต่ฝันมีอันต้องสลายเนื่องจากนักเตะจรดประกาศต่อสัญญาระยะยาวกับสโมสรไปจนถึงเดือนกันยายน สองพันยี่สิบแปด ได้เวลาโกยแต้มหรือยังส่องโปรแกรมพรีเมียร์ลีกเจ็ดนัดต่อไปแมนยู เปิดโปรแกรมพรีเมียร์ลีกเจ็ดนัดต่อไปของแมนยูไนเต็ดหลังถึงเวลาต้องเดินหน้าโกยแต้มได้แล้ว หากหวังติดท็อปโฟร์กลับไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้า เอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำทัพปีศาจแดงกลับมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุด หลังเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดพลิกแซงชนะแอสตันวิลล่า สามต่อสอง เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา ปีศาจแดงสามารถรวมพลังกลับมาชนะสิงห์ผงาดได้อย่างยอดเยี่ยม หลังครึ่งแรกเป็นฝ่ายตามหลัง ศูนย์ต่อสอง จนมีเสียงโห่จากบรรดาแฟนบอลในโรงละครแห่งความฝัน ก่อนที่ครึ่งหลังจะซัดสามลูกรวดเก็บชัยได้สำเร็จ พร้อมขยับขึ้นไปอยู่อันดับ หก มี สามสิบเอ็ด คะแนนจาก สิบเก้า นัด เทนฮากยังหวังพาแมนยูไนเต็ดจบฤดูกาลด้วยการติดอยู่ใน สี่ อันดับแรกของตารางให้ได้ โดยเวลานี้ตามลิเวอร์พูลจ่าฝูง สิบเอ็ด คะแนน และตามแมนซิตี้ทีมอันดับ สี่ หก คะแนน แต่เรือใบสีฟ้าลงเล่นน้อยกว่า หนึ่ง นัด แมนยูไนเต็ดต้องพยายามเร่งเก็บคะแนนให้ได้ตั้งแต่ตอนนี้ ถ้าหวังติดท็อปโฟร์ โดยโปรแกรมพรีเมียร์ลีก เจ็ด นัดต่อไปมีดังนี้ สามสิบ ธันวาคมพบนอตติงแฮมฟอเรสต์รายการเยือน สิบสี่ มกราคมพบท็อตแนมฮอสเปอร์รายการเหย้า หนึ่ง กุมภาพันธ์พบวูฟแฮมตันรายการเยือน สี่ กุมภาพันธ์พบเวสต์แฮมยูไนเต็ดรายการเหย้า สิบเอ็ด กุมภาพันธ์พบแอสตันวิลล่ารายการเยือน สิบแปด กุมภาพันธ์พบลูตันทาวน์รายการเยือน ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์พบฟูแล่มรายการเหย้า สื่อเผยผีต้องจ่ายชดเชย เอส เจ อาร์ ห้าสิบสอง ล้านปอนด์หากล้มดีลซื้อหุ้น สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องจ่ายเงินชดเชยจำนวน ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ให้กับเซอร์จิมแรดคลิฟฟ์หากพวกเขาตัดสินใจล้มเลิกข้อตกลงในการเข้าซื้อหุ้นสโมสรตามรายงานสื่อ เศรษฐีชาวบริติชและ อินีออส กรุ๊ป จะได้รับเงินราวๆ ห้าสิบสอง ล้านปอนด์จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและตระกูลเกลเซอร์หากข้อตกลงดังกล่าวถูกยุติลงตามรายงานของ The Independent ตัวเลขดังกล่าวประกอบไปด้วยเงินต้นที่ สามสิบแปด ล้านปอนด์ที่แรดคลิฟจะได้รับ บวกกับอีก สิบสี่ ล้านปอนด์เพื่อชดเชยค่าใช้จ่ายของเขาในการดำเนินการ ยูไนเต็ดได้ประกาศอย่างเป็นทางการในวันคริสต์มาสอีฟว่าสโมสรและแรดคลิฟสามารถบรรลุข้อตกลงมูลค่า หนึ่งจุดสองห้า พันล้านปอนด์ในการเข้าถือหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสโมสร โดยจำนวนหุ้นอาจเพิ่มขึ้นไปได้สูงถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากการลงทุน สองร้อยสามสิบห้า ล้านปอนด์ของเขาในโครงสร้างพื้นฐานของสโมสรจะถูกแปลงเป็นหุ้นเพิ่มเติม ทุบสถิติสโมสร เปิดเม็ดเงินเคตาเฟ่พร้อมจ่ายซื้อขาดเมสันกรีนวูด เคตาเฟ่ตอบรับยืมกรีนวูดมาเสริมทัพช่วงที่แมนเต็ดมองหาที่ลงให้กับกองหน้าเด็กปั้น เนื่องจากเขาไม่เป็นที่ต้อนรับของแฟนบอล รวมทั้งทีมฟุตบอลหญิงของสโมสรหลังก่อคดีฉาวเอาไว้ แม้จะรอดพ้นจากการถูกดำเนินคดีแล้วก็ตาม ถึงขณะนี้หัวหอกวัย ยี่สิบสอง ปีมีผลงานตะบันได้ ห้า ประตูและ สี่ แอสซิสต์จากการลงเล่นให้สโมสรในลาลีกาซีซั่นนี้ สิบห้า นัด สร้างความประทับใจให้กับโคเซ่บอร์ดาลัสกุนซือของสังเวียนแข้งเอสตาดิโอโคลิเซียม จนทำให้เดอะซันเชื่อว่าเขาพร้อมจ่ายเงิน สี่สิบ ล้านปอนด์ขอซื้อกรีนวูดจากปีศาจแดงในเดือนหน้าทันที อันจะเป็นการสร้างสถิติใหม่สำหรับการเซ็นสัญญาซื้อนักเตะค่าตัวแพงที่สุดของสโมสร กรีนวูดเป็นนักเตะที่มีความแตกต่าง เขามีความสามารถมากมาย แต่ในเกมฟุตบอลความสามารถไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด การทำงานหนักสำคัญกว่าความสามารถ เมื่อเขาฟิตเต็มร้อย เราจะเห็นระดับที่แท้จริงของเขาแต่เขามีสภาพร่างกายที่สามารถเล่นได้ในทุกระดับ นายใหญ่เคตาเฟ่เอ่ยถึงกรีนวูดในคราวล่าสุด เขาเข้ากับทีมของเรา เขามีความอดทนสูง เขามีความเยือกเย็น และตระหนักดีว่าเขาไม่ได้เล่น รวมถึงไม่ได้ซ้อมมานานมาก แต่เราเชื่อใจเขาเพราะความสามารถของเขา และเพราะระดับฝีเท้าของเขา การปรับตัวให้เป็นนักเตะของเคตาเฟ่มีความซับซ้อน และแทบเป็นไปไม่ได้ แต่เราเดิมพันในตัวเขา เราแฮปปี้เพราะเราได้นักเตะชั้นยอด เขาเป็นเด็กดี เขาเข้ากับทีมได้ดี และเขาจำเป็นต้องเรียนรู้ภาษาสเปนเพิ่มอีกนิด อย่างไรก็ดีเชื่อว่าแมนเต็ดอาจรับทรัพย์ในช่วงซัมเมอร์สูงกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์ เนื่องจากกรีนวูดได้รับการจับตาจากหลายทีมยักษ์ทั้งเอซีมิลาน แอตเลติโกมาดริด บาร์เซโลนา และเรอัลมาดริด หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ